ด็กหนีหมดซะงั้น <laughs> เอาลูกอะไรของลุงอะเนี่ยปฏิบัติการก็เริ่มขึ้นครับลุงอั้นของเราก็เดินไปที่ห้องน้ำสาธารณะส่วนทางด้านลุงวิวนั้นแกก็อยู่บ้านผีสิงและใส่ชุดแฟรงเกนสไตน์พร้อมกับได้รับข้อความทางโทรศัพท์ว่าถึงเวลาแล้วแกก็ได้เดินหายเข้าไปในบ้านผีสิงครับบ่าย 2:30 นาทีทุกคนก็ได้มารวมตัวกันรถที่ใช้หลบหนีนั้นเป็นรถบัสประจำทางและลุงโจก็ตัดสินใจที่จะใช้กระสุนปลอมครับความตื่นเต้นนั้นกลืนกินลุงโจได้กล่าวว่าเพื่อนเอ๋ยฉันรู้สึกอย่างเป็นเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ที่ได้ร่วมปล้นกับพวกนายแต่ฉันจำชื่อพวกนาย2คนไม่ได้ <laughs> บ่าย 2:45 นาทีการปล้นก็เริ่มขึ้นเลยครับตามแผนคนขายหมาได้บอกเอาไว้ทั้ง3ป๋าได้ใส่หน้ากากแล้วก็เดินเข้าไปในธนาคารอุปกรณ์ล็อกประตูธนาคารเรียบร้อยยกปืนขึ้นมายิงขู่แล้วก็บอกว่าท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนี่คือการปล้นทุกคนหมอบลงและห้ามร้องตะโกนใดๆเด็ดขาดห้ามเรียกตำรวจแม้แต่ยามยังกลัวเลยครับโดนปล้นรัวๆเลยธนาคารนี้ตามสูตรลุงอั้นเป็นคนคอยยืนคุมประตูและร้องตะโกนเสียงดังทางด้านลุงโจและลุงวิวเนี่ยก็เป็นคนไปเอาเงินสั่งให้แคชเชียร์เปิดประตูออกและขนเงินใส่กระเป๋าซะโดยดีไอ้พนักงานชักเนี่ยก็ทำท่าแมวเหมียวรอแล้วครับ <laughs> ทั้งที่เขายังไม่ได้บอกให้ทำท่านี้ซะด้วยซ้ำนะพวกเขาขนเงินใส่กระเป๋าโดยมีเวลาให้แค่1นาทีและแน่นอนครับก็มีพนักงานแอบกดสวิตช์เรียกตำรวจในขณะเดียวกันก็มีแม่ลูกคู่หนึ่งลูกสาวของเธอนั้นได้ทักป๋าวิวครับซึ่งทำให้ป๋าวิวที่เป็นคนคิดถึงครอบครัวแล้วเนี่ยเห็นเด็กสาวก็เลยเดินมาหาเธอครับเด็กสาวคนนี้ได้ยื่นตุ๊กตาให้แล้วบอกว่าคุณเอามันไปด้วยได้นะคะป๋าบอกว่าโอ้โหไม่เป็นไรหรอกฉันก็มีหลานอายุเท่าๆเธอและตอนนี้หลานฉันก็ชอบเล่นตุ๊กตาเหมือนกันเธอเก็บไว้เธอก่อนที่เขาจะเริ่มรู้สึกอะไรแปลกๆครับใช่แล้วครับป๋าวิวของเราเข่าทรุดลงกับที่และมีอาการหอบเหนื่อยครับจากโรคไตนั่นเองอาการดันมากำเริบตอนนี้อ้าวซวยแล้วไงตำรวจก็กำลังจะมาทำให้เด็กคนนี้เนี่ยจับไปที่หน้ากากของป๋าวิวครับแล้วก็บอกว่าคุณลุงกำลังจะเป็นลมคุณลุงต้องถอดหน้ากากออกเพราะว่าหนูเคยใส่หน้ากากแบบนี้มันร้อนมากใช่แล้วครับตามที่เด็กพูดเลยหน้ากากอันนี้ทำให้หายใจไม่สะดวกทำให้ป๋าวิวเนี่ยชมเด็กคนนี้ไปเลยว่าโอ้โหหนูน่ารักมากเลยขอบคุณที่ช่วยลุงนะแล้วเด็กคนนี้ก็ได้เหลือบมองไปเห็นนาฬิการูปหลานครับนาฬิกาของป๋าวิวที่เพื่อนๆมอบให้นั่นเองมีรูปหน้าหลานติดอยู่แต่มาทางด้านไอพี่พนักงานชักแกก็ได้เหลือบไปเห็นปืนของยามครับและตอนนี้พี่เขาก็คิดจะสู้แล้วโอ้โหธนาคารกูโดนปล้นมา2รอบภายในระยะเวลา1เดือนไอพี่ชักบอกให้ทั้ง3คนหยุดแล้วก็จี้ปืนไปหาพวกป้าพวกเราพร้อมกับได้บอกว่าฉันจะไม่ยอมทนตกเป็นเหยื่ออะไรแบบนี้อีกแล้วทั้ง3ป๋าเนี่ยก็ได้บอกว่าเฮ้ยมันจะยิงพวกเราจริงๆเหรอวะเนี่ยมันจะยิงจริงเหรอและมันก็ยิงจริงๆครับยิงมาหมดแม็กเลยแต่ไม่โดนสักนัด <laughs> นี่ขนาดเขายืนอยู่เป็นกลุ่มนะเนี่ยโอ้โหโคตรแม่นเลยครับพี่พอกระสุนหมดแม็กป๋าอันเนี้ยก็ได้บอกว่ากระสุนแกหมดแล้วทีนี้แกเตรียมตัวตายป๋าอันได้เดินยิงไปที่ตัวมันครับแต่ป้าบมันก็เป็นแค่กระสุนปลอมแต่มันเนี่ยร้องไห้หาแม่เลยครับ ไอ้ชักเอ้ย แล้วทุกคนก็ออกมาขึ้นรถอย่างรวดเร็ว และพวกเขาก็ทำสำเร็จครับขับรถหนีไปได้ ตอนนี้ก็บ่าย 37 นาทีตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยป๋าวิวได้มาส่งป๋าโจและป๋าอั้นลงที่สี่แยกไฟแดง ซึ่งป๋าอั้นนั้นก็ได้เดินขึ้นรถประจำทางไปครับ และปิดประตูชึบเฮ้ยผ่านฉลุย ส่วนป๋าโจของเราก็ได้หอบกระเป๋าเรียกแท็กซี่ไปที่ร้านซักรีด และงานก็สำเร็จลุล่วง ตกดึกทั้ง3ป๋าก็ได้มาฉลองครับเลยได้ว่าฉลองหนักกินแชมเปญไปเยอะเลย แต่พอเดินออกมาครับป๋าวิวก็รู้สึกแปลกๆ แกได้คุกเข่าทรุดลงทำให้เพื่อนทั้งสองนี่ถามว่านายเป็นอะไรนายดื่มเยอะเกินไปเหรอ ตอนนี้ป๋าก็ไม่รู้จะโกหกไปทำไมแล้วครับ แกได้บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเหล้าหรอก ตอนนี้ฉันเจ็บไปทั้งตัว คนแถวนั้นก็เลยเรียกรถฉุกเฉินให้ และตอนนี้โจกับอั้นก็ได้รู้ความลับแล้วครับ ว่าป๋าวิวนั้นเป็นโรคไตและปิดบังเพื่อนมาตลอด คุณหมอก็ได้บอกทั้งสองคนไปตามตรงเลยว่า ถ้าไม่เปลี่ยนไตเร็วๆนี้ เขาไม่รอดแน่ๆ ส่วนทางทีวีนั้นก็ออกข่าวครับ ไอคนที่ออกข่าวก็คือไอพี่ชักนั่นเอง เขาได้ตอบนักข่าวไปแบบเท่ๆว่าพวกเขาต้องเป็นชายหนุ่มปราดเปรียวรวดเร็วมากแน่ๆ ผมยิงพวกเขาไปตั้งหลายนัด แต่พวกเขาหลบกระสุนผมได้หมดเลย และทั้งสองป๋าก็ได้มาเยี่ยมป๋าวิว ซึ่งป๋าอั้นก็ได้บอกว่าฉันจะเป็นคนทำมันเอง ฉันจะบริจาคไตให้นายแม่เป็นเพื่อนกันมาตั้ง 30 ปี จะมาตายจากกันง่ายๆเร็วๆนี้เหรอไม่ได้ ต้องตายพร้อมๆกัน สุดยอดเลยครับทั้ง 3 ลุง ยกให้เป็นไอดอลเลยเนี่ย และลุงโจกับลุงอั้นก็ได้มาดูทีวีครับตำรวจก็สืบสาวหาเบาะแสจนได้เบาะแสมาว่า โจรที่ปล้นธนาคารนั้นมีอายุประมาณ 70-80 ปี เป็นชายชราไม่ใช่ชายหนุ่ม และทีวีก็จะปล่อยวิดีโอกล้องวงจรปิดให้ตามหาคนร้ายด้วยครับ ตัดภาพมาที่กรมตำรวจที่เคยจับ3ลุง ตำรวจหนุ่มสืบสวนคนนี้ก็รู้ได้เลยว่า นั่นคือลุงอั้นแน่นอน เขาได้เปิดวิดีโอตอนที่ลุงอั้นเนี่ยวิ่งออกจากร้านสะดวกซื้อตอนพากันไปขโมยของนั่นแหละครับ ไปเทียบกับวิดีโอที่วิ่งออกจากธนาคาร ซึ่งท่าวิ่งมันเหมือนกันเดี้ยเลย ตำรวจก็ได้ข้อมูลไปแล้วหนึ่ง และวันต่อมาตำรวจก็มาบ้านอย่างไวครับป๋าอั้นเนี่ยก็ได้บอกกับภรรเมียใหม่ว่า ผมต้องคุยกับคุณแอนนี่ เรามีเรื่องต้องคุยกัน <laughs> ส่วนป๋าโจก็เหมือนกัน มาดูหลานแข่งเบสบอลอยู่ดีๆ รถตำรวจก็มารับตัวถึงที่ซะงั้น <laughs> และป๋าวิวที่นอนรอเปลี่ยนไตอยู่นั้น FBI ก็มาหาครับ หลานของป๋าก็มาดูอาการแล้วก็บอกว่าทำไม FBI มาที่นี่คะเนี่ยป๋าบอกไม่รู้มั้ง เอาไตมาให้ตาละมั้ง <laughs> ทั้ง 3 คนได้ถูกพาไปที่โรงพักใหญ่ครับ พร้อมกับนักข่าวล้อมรอบเต็มดังเลย <laughs> และแน่นอนเข้าไปที่ห้องสืบสวน คนที่โดนสืบสวนคนแรกเลยก็คือป๋าโจ นายตำรวจก็นายตำรวจคนเดิมนั่นแหละครับ ที่เคยสืบสวนตอนที่ป๋าอยู่ในเหตุการณ์ปล้นธนาคาร ตำรวจคนนี้ได้แซะป๋าโจไปว่า ฉันเจ๋ง ฉันเก๋า ฉันอยู่ในเหตุการณ์ปล้นธนาคาร ฉันเลยอยากลอกเลียนแบบ เพราะว่าในชีวิตนี้ฉันไม่มีอะไรจะเสีย อย่างน้อยถ้าโดนจับก็ไปใช้ชีวิตบั้นปลายในคุกค่าเช่าฟรีทำเอาป๋าโจเนี่ยบอกว่า เรียนมาตั้งเยอะคิดได้แค่เนี้ย ส่วนทางด้านป๋าอั้นก็โดนสอบสวนว่าคุณหายไปใน1ชั่วโมง ซึ่งนั่นก็คือเวลาบ่าย2ถึงบ่าย3เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มีชายชรา3คน ไปปล้นเงินในธนาคารได้ถึง 2.3 ล้านเหรียญป๋าอั้นนี่ถึงกับบอกเลยว่า ว้าว นั่นเงินก้อนใหญ่เลยนะนั่นน่ะ ตัดมาที่ป๋าวิว FBI ก็ได้ไปสอบสวนที่ปลายเตียงเลยครับ สิ่งที่ป๋าวิวบอกก็คือเขาแต่งตัวเป็นแฟรงเกนสไตน์แล้วก็เข้าไปหลอกเด็กๆในบ้านผีสิง ซึ่งมันก็มีแค่นั้นน่ะ ตัดมาที่ป๋าโจ ตัดบ่อยหน่อยนะครับ แกก็ได้บอกว่าผมตื่นมา6โมงเช้าทุกวันเหมือนที่ผมทำประจำ และผมก็เดินไปส่งหลานที่โรงเรียน ทางด้านป๋าอั้นก็บอกมันเป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีมาก ผมกับเธอตื่นเช้ามาและสิ่งแรกที่ทำก็คือ เราอึบกัน2ครั้งทำเอาตำรวจนี่มองหน้าเลยครับ แต่ป๋าอั้นก็ได้บอกอีกว่าไม่สิ3ครั้งต่างหากมองหน้าเข้าไปใหญ่อีก <laughs> และพอเสร็จกิจผมก็เดินไปทำแพนเค้กให้เธอ จากนั้นก็แต่งตัวและป๋าวิวก็แต่งตัวเหมือนกัน พร้อมกับไปที่ร้านแนทซึ่ง FBI ก็ไปสอบสวนแนทครับ แน่นอนพวกเขามาเป็นประจำอาทิตย์ละ 3 ครั้งไม่เคยขาด พวกเขามาหลายสิบปีแล้ว แถมแนทเด็กเสิร์ฟเนี่ยก็ได้จีบ FBI ไปด้วยว่าคุณมีแฟนหรือยังอะเอาเบอร์ฉันไปไหม FBI บอกผมแต่งงานแล้วมีลูก2ตัดมาที่ป๋าโจก็ได้บอกว่าผมไปถึงสวนประมาณบ่าย2โมงและได้ยืนคุยกับเพื่อนอยู่แป๊บหนึ่งคุยเสร็จก็ได้เดินไปที่ร้านขายตั๋ว ซึ่งผมทำงานอยู่ที่นั่น แต่ความเป็นจริงแล้วนั้น เพื่อนของเขาที่ชื่อโทนี่ขายตั๋วอยู่ครับป๋าโจเนี่ยได้ถอดหมวกของแกใส่ให้ลุงโทนี่แล้วก็บอกกับโทนี่ว่าอันนี้เพื่อนของขวัญแล้วก็ให้การกับตำรวจไปว่าคุณไปถามคนแถวนั้นได้เลย ผมขายตั๋วอยู่ที่นั่นตลอดเวลา ไปถามคนซื้อตั๋วเขาจะบอกว่าซื้อมาจากชายใส่หมวกแก๊ปสีเทาแหม่แผนยับยนส่วนลุงอั้นนั้นก็อยู่ที่ซุ้มสายไหม เขาก็ได้บอกตามตรงไปว่าต่อมาลุงมิลตันก็ได้มารับช่วงต่อ พอตำรวจไปสอบถามลุงมิลตันลุงก็บอกว่าใช่แล้วอัลเบิร์ตมันอยู่ที่นี่ทั้งวันตำรวจถามว่าทั้งวันเลยเหรอลุงก็บอกว่าฮะใครนะตำรวจก็บอกว่าแอลไงป๋ามิลตันก็บอกว่ากัตเลอร์เหรอฮะพร้อมกับยื่นหน้าไปหาตำรวจแล้วก็บอกว่าคุณรู้ไหมเขาบอกว่าเขาจะขายโคเคนให้ผมผมเป็นพยานได้ ตำรวจนี่ถึงกับส่ายหัวเลยครับ <laughs> ลุงนี่หลงหลงลืมลืมสุดยอด ส่วนทางด้านลุงวิวนั้นก็บอกว่าผมอยู่ในนั้นหลายชั่วโมงแฟรงเกนสไตน์คือตัวละครโปรดของเด็กๆ แต่ความจริงแล้วนั้นลุงเปลี่ยนตัวใส่ชุดมัมมี่แล้วก็เดินออกมาหลังร้านครับ พร้อมกับถือไม้เท้าค้ำยันมาด้วย แล้วก็ตัดมาที่ลุงอั้นครับทำไมถึงเรียกว่าลุงอั้นตรงนี้แหละ ลุงได้บอกกับตำรวจว่า ผมมีปัญหาทางลำไส้มาหลายปีมาก เขาเรียกว่าถุงผนังลำไส้อักเสบหมอบอกว่าอาจจะต้องตัดลำไส้ทิ้ง แต่ผมไม่อยากตัดผมก็เลยเข้าไปอยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมง แต่จริงๆ แล้วลุงเข้าไปลุงล็อกประตูและแงะประตูห้องน้ำออกด้านหลังครับ ซึ่งตำรวจก็ถามว่าลุงไป ขี้เป็นชั่วโมงเนี่ยนะป๋าอั้นก็ได้บอกว่าใช่แล้วมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อในชีวิตผมมาก แต่ว่าผมก็พกหนังสือเข้าไปเพื่ออ่านฆ่าเวลา ตลอดระยะเวลา1ชั่วโมง ผมขี้อยู่ในห้องน้ำครับ พอเสร็จแล้วผมก็ออกมาเจอเพื่อนสาว แล้วเราก็ไปร้องคาราโอเกะบนเวที แต่ความจริงแล้วนั้นลุงเอาหลักฐานนั้นไปทิ้งที่โรงงานเก่า ใช่แล้วตอนที่ลุงทำงานอยู่เนี่ยลุงทำงานเป็นพนักงานอยู่เตาหลอมครับ หลักฐานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปืนและหน้ากากถูกหลอมทิ้ง และลุงอั้นก็กลับมาร้องคาราโอเกะกับแอนนี่บนเวทีจริง ๆ กล้องวงจรปิดก็เห็นเด็กทุกคนเห็น อยากจะบอกว่าลุงร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับ เพราะว่าลุงเป็นนักดนตรีเก่ายังไงล่ะ ส่วนทางด้านป๋าโจนั้นก็ได้เอากระเป๋าเงินไปให้คนขายหมาแล้วก็บอกว่า พอจะซักผ้าให้ผมได้ไหมครับเฮ้ยยิ้มแฉ่งเลยคนขายหมา แล้วก็กลับมาที่งานครับ มานั่งเป็นสาวน้อยตกน้ำให้หลานปลาเล่นตกน้ำเปียกสนุกจบงาน ส่วนตัวผมคิดว่าแผนการปล้นไม่เท่าไหร่ แผนการให้คำปากคำนี่สิสุดยอด เพราะว่ายังไงคนแก่เนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่าปล้นไปก็โดนจับแน่นอนไม่กระปี้กระเป๋า เพราะฉะนั้นวางแผนในการให้ปากคำซะดีกว่า แผนในการให้ปากคำเลยโคตรสุดยอดโคตร genius แต่สุดท้ายตำรวจเนี่ยก็ต้องพาตัวเขาทั้ง 3 คนเนี่ยไปให้คนร้ายชี้ตัวครับ เพราะในวิดีโอกล้องวงจรปิดของธนาคาร เด็กสาวคนหนึงก็ได้แงะหน้ากากของลุงวิวขึ้นมา แล้วเราก็ได้เห็นหน้าแวบๆว่าเป็นชายผิวสีแล้วก็มีหนวด ตำรวจได้คัดผู้ต้องสงสัยทุกคนมานั่งรถเข็น แล้วก็เอามานั่งเรียงกันเอาไว้ พร้อมกับให้เด็กผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามา พอเธอเดินเข้ามาคนนั้นแหละครับ ลุงวิวจำเธอได้แม่นเลยอ้าเฮ้ยเอาแล้วไง เอาไงดี เธอได้เดินไปดูแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนผ่านไปผ่านไปผ่านไป จนคนสุดท้ายก็คือลุงวิวของเรานั่นเอง เธอได้มองไปที่นาฬิกาข้อมือและเธอก็จำมันได้ดีครับ เธอได้มองหน้าลุงวิวอยู่นาน และได้กระตุกเสื้อ FBI คนหนึ่งพร้อมกับกระซิบบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ FBI เนี่ยถึงกับงงเลยครับฮะไม่ได้อยู่จริงๆเหรอ เธอบอกว่าหนูความจำเป็นเลิศเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ ใช่แล้วครับ เด็กสาวคนนี้รู้ว่าลุงวิวนั้นไม่ใช่คนไม่ดี ตอนที่ไปปล้นธนาคารเขาก็ทำเพื่อครอบครัว แถมใส่นาฬิการูปหน้าหลานไว้ขนาดนี้ และไม่มีเจตนาร้ายใดๆด้วย เด็กคนนี้ฉลาดมากเลยครับ แล้วเธอก็ได้เดินออกมาเจอกับหลานของลุงวิวที่ยืนรอลุงวิวอยู่หน้าห้อง โอ้โห นี่ไงคนที่อยู่ในนาฬิกา พร้อมกับยิ้มให้กันเรื่องราวซึ้งๆก็เลยเกิดขึ้น ช่วยชีวิตลุงไว้ และทุกคนก็โดนปล่อยตัวครับ ต่อมาลุงโจก็ได้มาพบกับชายขายหมาในร้านของแนตตี้ เขาได้เอาหมามาให้ลุงโจครับ เพราะว่าลุงโจนั้นจะซื้อให้หลานนั่นเอง พร้อมกับทะเบียนทุกอย่าง เอกสารกำกับ และผมก็ทำหมันให้มันเรียบร้อยแล้ว ลุงโจได้ถามว่าหักเงินไปหรือยัง ชายคนนี้บอกว่าไม่ มันเป็นหน้าที่ทางสังคมที่ต้องดูแลผู้สูงวัย ซึ่งเป๊ะเลยครับ ชายคนนี้คือโจรที่ปล้นธนาคารตอนแรกนั่นเอง เอาไอ้คนขายหมานายนี่เอง ลุงโจรู้ได้ทันทีเลยครับ แล้วก็ถามว่ารอยสักนายหายไปไหนเนี่ย ไอ้เต้าคนขายหมาก็ได้บอกว่ารอยสักปลอมไงลุง ผมตั้งใจให้ลุงเห็นรอยสัก เพราะผมรู้ว่าคนแก่แบบลุงต้องจดจำอะไรแบบนี้ได้แม่นแน่ๆ ซึ่งมันก็ได้ผล เฮ้ยโคตรเหลี่ยมเลยครับลุงนี่โคตรประทับใจเลยครับ นายนี่มันอัจฉริยะและต่อมาก็มีเจ้าหน้าที่ FBI เดินมาหาลุงโจลุงก็ได้เตือนชายขายหมาทันทีว่า 6 นาฬิกา FBI กำลังมาแน่นอนครับมันยังไม่จบไอ้ FBI คนนี้ก็ยังสงสัยลุงอยู่และก็เข้ามาตรวจความเรียบร้อยนั่นเองพอเข้ามาลุงก็ได้แนะนำคนขายหมาให้เขารู้จัก FBI ก็ได้ยินเสียงหมาร้องครับแล้วก็บอกว่าโอ้ลุงสั่งหมาไปเลี้ยงเหรอนี่ลุงก็บอกว่าใช่แล้วจะสั่งไปเป็นของขวัญให้หลานนะซึ่ง FBI ก็ขอลงไปดูหมาครับลุงก็บอกว่าเอ้ยอย่าดีกว่ามันอาจจะนอนหลับอยู่แต่ FBI คนนี้ก็จะดูให้ได้พอก้มลงไปดูก็เป็นหมาน้อยน่ารักแต่หารู้ไหมเงินที่คนขายหมาเอามาให้ลุงโจนั้นติดอยู่ด้านบนกรงครับโอ้โหไม่เกือบเห็น FBI คนนี้ได้เข้าไปเล่นกับหมาครับแล้วมันก็งับมือเขาให้นี่น้องหมาช่วยสะใจ FBI ถึงกับด่าว่าไอ้หมาเวรแสดงว่าที่บ้านไม่ได้เลี้ยงหมาสินะแล้วเอาละทุกคนก็แยกย้ายครับลุงโจก็ได้ให้ข้ออ้างว่าผมต้องไปหาหลานก่อนที่หลานจะเลิกเรียนอ่ะนะเดี๋ยวต้องพาเจ้าตัวเล็กไปส่งบ้านใหม่ด้วยและพวกเขาก็เดินออกจากร้านไปครับพร้อมกับเจแนทที่มาเก็บโต๊ะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเห็นกูเป็นเครื่องซักผ้าแล้วสินะให้แต่เหรียญแต่พอยกกระดาษขึ้นก็มีเงินฟ่อนหนึ่งวางอยู่ครับพร้อมกับโน้ตที่เขียนว่าไปกอดและจูบหนุ่มๆซะโอ้โหเจนี่ดีใจเฮ้ยไม่ให้เหรียญกูต่อไปแล้วและก็ตัดมาที่ห้องใต้ดินของคนชราครับมีกล่องของขวัญปริศนาส่งมาซึ่งเปิดขึ้นมันก็เป็นพาย2อันแต่ข้างล่างนั้นดันเป็นเงินหลายก้อนกันเลยทีเดียวแน่นอนครับมันเป็นเงินส่วนที่เกินมาลุงโจลุงอั้นและลุงหวิวของเราไม่เอาเงินส่วนนั้นพวกเขาเอามาบริจาคให้เพื่อนๆที่อยู่ใต้ดินตรงนี้พร้อมกับเขียนโน้ตว่าทุกคนควรจะมีพายกินเล่นเอาซะทุกคนทึ่งเลยโอ้ my god และก็ตัดมาที่ป๋าวิวและป๋าอั้นครับตอนนี้ป๋าอั้นก็เตรียมตัวที่จะเปลี่ยนไตให้ป๋าวิวแล้วเรียกได้ว่าแบ่งเพื่อนใช้คนละอันอะอย่างน้อยเราก็ตายด้วยกันอย่าเพิ่งตายจากกันไปเร็วๆนี้และหลังจากเปลี่ยนไตพวกเขาก็ได้มางานแต่งของป๋าอั้นกับเจแอนนี่ซึ่งจัดขึ้นอย่างสนุกสนานและทุกคนก็จบอย่าง happy ending ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้สุดท้ายคนเราทุกคนก็ต้องแก่ตอนนี้เรายังไม่คิดหรอกครับว่าตอนแก่เราจะใช้ชีวิตยังไงแต่พอแก่ไปนี่สิเงินทองและคนรอบตัวนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นอย่าไปทำให้คนแก่เสียใจนะครับเพราะพวกเขาก็คือคนที่ผ่านโลกมาก่อนเราและก็เลี้ยงเรามาตอนที่ยังเด็กและนี่ก็คือบทเรียนของธนาคารที่โกงกินสมน้ำหน้าเจอสามป๋าสามเก๋าวางแผนปล้นไงล่ะแผนปล้นนี่เด็กๆแต่แผนให้การนี่คือสุดจัดผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้9เต็ม10ครับส่วนท่านผู้ชมนะครับให้เท่าไหร่คอมเมนต์กันมาได้เลยเอาละครับและสำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่หนังเรื่องหน้านะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็สามารถกดไว้ด้วยนะครับกดไว้ทุยกดไว้ได้ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไม่กดกระดิ่งมันจะไม่แจ้งเตือนนะจ๊ะเอาละเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีบ๊ายบาย